ไปดูงานก่อสร้างรถไฟทางคู่ในย่านสถานีโพธารามนะครับ อยู่ในช่วงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นงานเกลี่ยหินนะครับ หลังจากที่ได้ลงหินแล้วก็อัดหินเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือขั้นตอน การสั่นหินแล้วก็ปัดหินนี้นะครับ ก็จะจบกระบวนการ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าทำงานผ่านบนชานชาลา จะเป็นงานก่อสร้างรถไฟทางคู่ในย่านสถานีโพธารามครับ ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว พอเสร็จตรงนี้เสร็จนะครับ ก็จะเหลืองานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นช่วงระหว่าง สถานีคลองตะคดมาโพธารามนะครับ ประมาณสักกิโลหนึ่ง แล้วก็ช่วงสถานี ในย่านสถานีนครปฐมนะครับ สักประมาณ 300 เมตร ระบบทางคู่นะครับ จากนครปฐมถึงโพธารามก็จะ ใช้งานได้ครับ ก็ใช้รถวิ่งสวนกันได้ งานหลักนะครับ เหลือ แค่ 2 จุดซึ่งก็ได้เริ่มทำไปแล้วนะครับ อีกไม่นานก็คงเสร็จ ตัวอาคารสถานีเท่าที่ ดูนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเช่นกันนะครับ ก็เหลือการเก็บรายละเอียดงานอีกไม่มากครับ แล้วเลยช่วงโพธารามไปนะครับ ก็เลยจะเกิดแค่ช่วงสถานีบ้านกล้วยนะครับ ช่วงระหว่างสถานีบ้านกล้วยกับราชบุรีช่วงโค้งบางลี่นะครับ จะเหลือแค่จุดนั้นที่ว่าจะต้อง ก่อสร้างค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ สัก 1 กิโลเมตรโดยประมาณได้ครับ ตรงนี้ที่จุดที่ผมกล่าวไปนะครับ ถ้า สำเร็จเสร็จสิ้นก็จะสามารถเปิดใช้งานรถไฟทางคู่นะครับ จากนครปฐมไปถึงชุมพรได้ แต่อาจจะต้องมาเก็บงานเพิ่มนะครับ ในช่วง ย่านสถานี Banpong กับช่วงสถานี นาช้างไปชุมพรเนี่ยนะครับ ถ้าที่ดูจากลักษณะรางแบบนี้นะครับ ก็ มีการ ลงหินนะครับทำการอัดหิน ไปแล้วนะครับ หลายรอบ ก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ การ เกลี่ยหินนะครับ ให้หินได้รูปทรงแล้วก็ปัดหินที่ค้างอยู่บนหัวหมอนออก แล้วก็จะทำการสั่นหินนะครับ แล้วก็คลายสเตตรางนะครับ ก็จะเสร็จสิ้น กระบวนการก่อสร้างครับ